พิกัดลับร้านกล่องสุ่มอาร์ตทอยราคาดีที่พระรามสามคือจะอยู่ในชั้นใต้ดินที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันพระรามสามเลยทุกคนร้านที่รวมกล่องจุ่มอาร์ตทอยเท่าที่เห็นก็ประมาณ
ร้านนี้ก็ เป็น
หกสิบถึงเจ็ดสิบ แบบรวมกล่องสุ่มหลายค่ายทั้งแบบ
แบบ
Pop Mart ดิสนีย์ท็อปทอยห้าสองทอยเฮวันแล้วก็นายานายาอันนี้คือของแท้ทั้งหมดเลยนะทุกคนที่สำคัญคือราคาก็น่ารักด้วยตั้งแต่แบบ
ที่ มี
สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ นี้ถ้าซื้อยกบล็อกก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกประมาณ
แล้ว
สองร้อย บาทให้เลือกจุ่มเยอะน้องลาบูบูก็มี
มี
Crybaby ก็มามอนบาโอโอไซลอสโซพาวเวอร์พับน้องเป็ดชิโนเบบี้ชินจังเบบี้ทรีเจ้าหญิงดิสนีย์กันดั้มสติสซาริโอบางอันคือมีหลายซีรีส์หลายแบบด้วยไหนที่แบบอินเทรนด์อัปเดตใหม่ๆคือที่นี่มีนอกจากพวกอาร์ทอยก็จะมีของเล่นอื่นๆราคาน่ารัก
คิม บาง อัน และ ดูดิแค่ร้อยเดียว
ใครจะมารีบหน่อยนะทุกคนร้านเขาจะอยู่ตรงนี้ถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นี้เองที่หาร้านไม่เจอมาเริ่มต้นที่หน้าห้างเดินเข้าประตู
ใคร
gate หนึ่งเดินชิดกำแพงยูนิโคลแล้วเลี้ยวลงบันไดเลื่อนตรงที่มีประชาสัมพันธ์ลงมาหนึ่งชั้นมาถึงก็จะเจอร้านเจ๊แดงเลี้ยวขวามาสองล็อกร้านจะอยู่ตรงนี้เลยก่อนถึงร้านโจรสลัดอย่าลืมกดติดตามคุณ
ลง เดิน แล้ว